ไปดูกันที่อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยนะคะ ล่าสุดตัวเลขยอดการส่งออกยานยนต์ของไทยทะลุ 1 ล้านคันในปีนี้แล้วค่ะ ทางด้านของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยนะคะ ยอดการส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปนะคะ นับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ตอนนี้ทะลุ 1 ล้านคันแล้วนะคะ 11 เดือนที่ผ่านมาตัวเลขอยู่ที่ 1,027,234 คันค่ะ เป็นอัตราที่เพิ่มขึ้นถึง 15.59% ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ ส่วนมูลค่าการส่งออกรวมอยู่ที่ 888,000 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้นถึง 10.25% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ สะท้อนให้เห็นว่าการส่งออกยานยนต์ของไทยฟื้นตัวดีมากนะคะ ถ้าเจาะไปดูเฉพาะรายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นมาถึง 13.22% ค่ะ ส่งออกไปทั้งหมด 99,609 คันนะคะ แล้วก็มีมูลค่าการส่งออก 89,290 ล้านบาทนะคะ ก็ถือว่าแนวโน้มทั้งหมดเนี่ยดีขึ้นนะคะ ตามภาวะเศรษฐกิจโลกที่มีสัญญาณของการฟื้นตัวก่อนหน้านี้อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยก็ได้รับผลกระทบนะคะ ในแง่ของการส่งออกเช่นเดียวกันกับประเทศอื่นๆนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เราเผชิญกับเรื่องของโควิด -19 นะคะ ก็ทำให้การค้าการขายระหว่างประเทศย่ำแย่ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเริ่มฟื้นตัวค่ะ